เมื่อวานก็ไอ้พวกนั้นไปหมดแล้วนะ
ไม่แล้วไปแล้วต้องไปยังไงต้องไปให้ปากคำแล้วแล้วหนู
อ้าวไปสอบไป
ไม่แล้วหนูผิดอะไรหนูก็ไม่ได้ผิดหนูก็ไม่เคยไปร้องเรียนอะไรนะ
ไม่เขา สอบเป็นพยานไงสอบเป็นพยาน
ไปเป็นพยานเรื่องอะไรทำไมต้องไปอ่ะ เราไม่ได้มีความผิดอะไรเลยแล้วมาบังคับเราอ่ะมันไม่ถูกต้องอ่ะแบบเนี้ย ตามร้านอาหารวันนั้นก็ซื้อมาห้าใบห้าร้อยแปดสิบบาทหนูก็ไม่ได้เดือดร้อนน่ะ
ตอนนี้เราพี่น้องว่า
เออ ไม่มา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 บังคับอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่ไปจะมาออกหมายเรียกมันไม่ถูกต้อง จะมาบังคับกันแบบนี้ไม่ได้
ไม่ออกหรอกแต่ว่าขอขอไปที่บ้านได้ไหม
เอาคนอื่นไปเลยละกันค่ะตำบลนี้มีคนซื้อเยอะแยะสลากกองพัดไม่ใช่หนูคนเดียว เอาคนอื่นไปเลยหนูไม่ว่างเลยอ่ะ
ที่สารวีทีเดียวนะที่ทั่วประเทศแหละ
ไม่ช่วยกันได้ไงเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรไหม เออมาบังคับเราให้เราไปพอไม่ไปก็มาตามเราไม่ไม่หนูว่าไม่โอเคอะหนูก็มีงานหนูต้องทำอะ หนูไม่ได้เดือดร้อนนะเอาคนอื่นเลยค่ะตำบลป่าบงไปเลือกเอาเลยคนอื่นน่ะ ไม่ใช่หนูคนเดียวหรอกที่ซื้ออะตำบลป่าบงอะ ไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกทั้งตำบลน่ะ ไม่ใช่ เอาคนอื่นเลยค่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าคนอื่นเขาให้คำความร่วมมือได้หนูไม่ว่างจริงๆอ่ะเมื่อวานหนูก็ติดงาน หนูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะโหมาตามเอาเลยแม้ไม่ไปเมื่อวานมันไม่ถูกต้องหรอก เราผิดตรงไหนอ่ะเราซื้อตลาดนัดเราซื้อแผงลอยเรายังซื้อได้เลยใบหนึ่งร้อยห้าสิบใบละสองร้อยเรายังไม่ได้เดือดร้อนเราไม่ได้ไปร้องเรียนอ่ะ